สวัสดีค่ะ ช่องแผ่นดินเกษตรค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการทำไผ่ตรงลืมแล้งนอกฤดูนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ไผ่ตรงลืมแล้ง ไผ่กิมซุง ไผ่ตรงอินโด อันเดียวกันนะคะ แล้วแต่คนจะเรียกค่ะ แต่ว่าเขาจะออกผลผลิตเกือบทั้งปีนะคะ ถ้าเราดูแลรักษารดน้ำ แล้วก็บำรุงอยู่เสมอนะคะ ไผ่จะออกผลผลิตให้เรากินทั้งปีนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตัดแต่งกิ่งไผ่ไม่ต้องให้เหลือลำเยอะนะคะ ถ้าเหลือลำเยอะเขาจะไม่ค่อยออกหน่อค่ะ เขาจะเอาไปเลี้ยงลำมากกว่าเลี้ยงหน่อนะคะ นี่ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาขุดรอบๆกอไผ่นะคะ เว้นระยะห่างนิดนึง การขุดรอบๆนี่ก็เพื่อตัดรากออกนะคะ ตัดรากเก่าเขาออก ให้เขาเกิดรากใหม่ แล้วก็พอเกิดรากใหม่แล้วก็จะช่วยในการเร่งหน่อให้เกิดหน่อเร็วขึ้นค่ะ ขุดรอบๆให้เป็นรูปวงกลมรอบกอไผ่เลยนะคะพอขุดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ ใส่ให้ทั่วเลยค่ะ ถ้าใครมีขี้ไก่ก็ใส่ขี้ไก่ลงไปเลยนะคะ ขี้ไก่ขี้หมูได้หมดค่ะ ไผ่เป็นอะไรที่ชอบปุ๋ยมากๆเลยนะคะจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยยูเรียลงไปนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆเอา จากนั้นก็นำเศษฟางเศษใบไม้แห้งมาคลุมไว้เพื่อรักษาความชื้นในดินนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง และเวลาหน่อไม้เกิดมาก็จะสีสวยนะคะ ถ้าคลุมไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มแล้วนะคะ รอบแรกต่อไปก็สองวันรดทีหนึ่งก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ การทำไผ่ออกนอกฤดูนะคะ รอติดตามผลต่อไปค่ะว่าหน่อจะเกิดเยอะไหม นี่ก็สองอาทิตย์ผ่านไปแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ หน่อไม้เริ่มเกิดขึ้นเยอะแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเขี่ยดูรอบๆกอไผ่ดูนะคะว่าจะมีหน่อไม้เกิดขึ้นเยอะไหม เห็นไหมคะกำลังเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ อันไหนที่ฟางคลุมเยอะๆนะคะ หน่อก็จะเหลืองสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เกิดมาเต็มเลยค่ะ ว่าจะรอให้หน่อโตเต็มที่เข้ามาถ่ายให้เพื่อนๆดูก็อดใจไม่ไหวนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำตามก็ให้รีบทำนะคะ หน่อไม้จะได้เกิดเร็วๆค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ต่อไปก็คือรดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ จะได้ช่วยเร่งหน่อให้โตเร็วๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าใครยังไม่ติดตามก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ